คุมเกมชีวิตรายวันด้วยการเขียน Daily Log ค่ะ ทุกคนรู้ป่ะ เวลาที่เราเครียด เวลาที่เรารู้สึกไม่โอเค เวลาที่เรารู้สึกนอยทำอะไรก็ไม่เสร็จ ก็เกิดจากการที่เรามีความรู้สึกว่าฉันไม่สามารถคุมเกมชีวิตของฉันได้ แต่วันนี้นะคะครูเนยจะเอาเทคนิคเป็นเทคนิคที่คุมเกมชีวิตรายวัน สิ่งนั้นเรียกการจดบันทึก Daily Log ค่ะ Daily Log คืออะไรอ่ะครูเนยDaily แปลว่าอะไรคะ รายวันใช่ป่ะ Daily Log ก็คือ log คือเหมือนการจดเป็น log อะค่ะ bullet อย่างเงี้ยนะคะ สมมติวันนี้นะคะ วันที่ 12 เดือนสิงหาปี 66 คุณเขียนเลยค่ะ วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ แล้วคุณก็ใส่ไปเลยนะคะ ว่าวันนี้คุณจะทำอะไรบ้างทำ Presentation อันนี้นะคะ ส่งหัวหน้าให้เสร็จนะคะส่งหัวหน้าโทรหาทีมฝ่ายขายคุยเรื่องโปรเจกต์หรืออาจจะเป็นเรื่องของส่วนตัวก็ได้นะคะ เช่น วันนี้ต้องจ่ายค่าบัตรเครดิตแล้วนะคะ วันนี้มันต้องจ่ายค่าบัตรเครดิตนะแบบนี้นะคะ และที่ 4 ก็คืออะไรดี เฮ้ยวันนี้วันแม่นะคะ คุณอาจจะเขียนว่าโทรไปหาแม่ซะหน่อยนะ บอกรักจุ๊บจุ๊บอย่างนี้นะคะคุณเห็นอะไรปะนี่คือการคุมเกมชีวิตตัวเองรายวันค่ะ หลังจากที่สิ้นวันแล้วนะคะ พอคุณรู้แล้วคุณเขียนแล้วนะคะ สิ่งที่คุณเนยจะให้พวกเราทำก็คือให้เรากลับมาอ่านดูว่าโอเควันนี้ฉันทำ PowerPoint ส่งหัวหน้าแล้วยังนะ ถ้าฉันทำเสร็จแล้ว คุณก็มากากบาท อันนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าคุณทำเสร็จแล้วนะคะ โทรหาทีม Marketing โทรหรือยัง ถ้าโทรแล้วก็ใส่กากบาทค่ะ จ่ายบัตรเครดิตทำหรือยัง ถ้ายังไม่ทำนะคะ ให้คุณไปจัดการทำสิ่งนั้นเลย โอเคเปล่าคุณจะได้ไม่ลืม พอทำเสร็จแล้วให้คุณมาติ๊กว่า ฉันทำแล้วจ้า โทรหาแม่บอกรักแม่หรือยัง ถ้ายังไม่ทำกดโทรเลยนะคะ หลังจากนั้นคุณก็มาติ๊ก เย้ ฉันทำเสร็จแล้ว นี่คือฝึกการชนะตัวเองรายวันค่ะ เวลาที่เราชนะตัวเอง เวลาที่เราลงมือทำแล้วเราเห็น progress เห็นความก้าวหน้า มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา win ละ แล้วไอ้ความรู้สึก win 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 ความรู้สึกสำเร็จสำเร็จสำเร็จเนี่ยแหละ มันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยสำเร็จเพิ่มจำไว้นะคะ key คือความรู้สึกว่าฉันสำเร็จแล้วในวันนี้ มันจะนำพาให้คุณสำเร็จมากยิ่งขึ้น ใครที่โคตร get เลยกับบันทึกรายวันที่คุณเนยเอามาแชร์ พิมพ์คำว่าโคตร get 999 มาค่ะ